เรารู้เกี่ยวกับกรดแก่มาแล้ว อย่างเช่น ถ้าเรามีกรดไฮโดรคลอริกในสารละลายน้ำ มันเป็นกรดแก่เพราะว่ามันสามารถแตกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในน้ำนะคะ จะแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนหรือไฮโดรเนียม และคลอไรด์แอนไอออน ซึ่งก็เป็นกรดตามทฤษฎีของอารีเนียสนะคะ เพราะว่านี่เป็นสารละลายน้ำ และมันก็เป็นกรดอารีเนียส เพราะว่ามันเพิ่มความเข้มข้นของไฮโดรเจนในน้ำนะคะ แล้วก็เป็นกรดของเบิร์นสเตดลาวรีด้วย เพราะว่ามันเป็นตัวให้โปรตอน และมันก็สามารถมองเป็นกรดของลูอิสได้เหมือนกัน ถ้าเราพิจารณาว่าการที่มันให้โปรตอนมันเกี่ยว มันก็ได้รับอิเล็กตรอนมาจากคลอไรด์นี้ด้วย แม้จะเป็นคลอไรด์ของตัวมันเอง ก็ถือว่าเป็นตัวรับอิเล็กตรอนน่ะนะคะ ก็เรียกว่าเป็นกรดลูอิสได้เหมือนกันค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดมันก็เป็นกรดที่แตกตัวได้ดี เราเลยถือว่าเป็นกรดแก่นะคะ และเมื่อเรามีกรดแก่ มันก็ย่อมมีกรดอ่อน หรือที่เรียกว่า weak acid ซึ่งเราก็พอจะเดาได้ใช่ไหมคะว่ามันก็คงไม่ได้แตกตัวทั้งหมด สมมุติว่าเรามีกรดไฮโดรฟลูออริกในสารละลายน้ำนะคะ มันก็จะแตกตัว โดยที่ไฮโดรเจนก็จะแยกกับฟลูออรีน ก็จะได้เป็นไฮโดรเจนไอออนในสารละลายน้ำใน aqueous solution นะคะ แล้วก็มีฟลูออไรด์หรือฟลูออรีนแคตไอออน แต่นี่เป็นกรดอ่อนนะคะ ปฏิกิริยาก็เลยไม่ได้เกิดไปทางเดียวค่ะ มันเกิดทั้งสองทางนะคะ นี่ก็เป็นปฏิกิริยาสมดุลนะคะ เราได้เรียนมาแล้ว ซึ่งก็คือมีปฏิกิริยาไปทางนี้ แล้วก็มีการเกิดปฏิกิริยาไปทางนั้นด้วย ก็ได้ทั้งสองทางนะคะ คุณอาจจะสงสัยว่าฟลูออรีนกับคลอไรด์เป็นฮาโลเจนไม่ใช่เหรอ ทำไมตัวนี้ถึงเป็นกรดอ่อน แล้วตัวนี้ถึงได้เป็นกรดแก่ล่ะ เราลองมาดูนะคะว่าทำไม ถ้าเราดูจากตารางธาตุนะคะ ไฮโดรเจนชอบทำพันธะ ส่วนโลหะอัลคาไลก็คือธาตุที่อยู่ใต้ไฮโดรเจน ธาตุเหล่านี้นะคะ ธาตุเหล่านี้มีอิเล็กตรอนชั้นนอกหนึ่งตัว และมันก็อยากจะให้ธาตุอื่น มันอยากจะให้ธาตุอื่นๆอย่างธาตุเหล่านี้นะคะ ถ้าเรามีธาตุตรงนี้กับฮาโลเจน คุณก็มักจะได้เกลือไอออนิกนะคะ เมื่อธาตุเหล่านี้ให้อิเล็กตรอน และธาตุเหล่านี้ก็รับอิเล็กตรอนมา ไฮโดรเจนจะต่างไปนิดหน่อย ไฮโดรเจนมีอิเล็กตรอนหนึ่งตัวในชั้นนอกสุด และมันก็มีแค่ชั้นเดียว และชั้นนอกสุดของไฮโดรเจนนี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่ามันต้องการอิเล็กตรอนสองตัวเพื่อให้วงเต็ม แต่ถ้าเป็นธาตุเหล่านี้แค่สองตัวมันไม่พอนะคะ ต้องเป็นแปดตัว ถึงจะเต็ม แต่ถ้าเราให้อิเล็กตรอนหนึ่งตัวกับไฮโดรเจนมันก็ happy ค่ะ ดังนั้นเมื่อไฮโดรเจนมีพันธะกับธาตุเหล่านี้ มันก็จะไม่ได้ให้อิเล็กตรอนของมันไปซะทีเดียว เมื่อไฮโดรเจนมีพันธะกับฮาโลเจน เพราะไฮโดรเจนจะบอกว่าถ้าคุณให้อิเล็กตรอนกับฉัน ฉันก็จะมีอิเล็กตรอนสองตัว แต่ถ้าคุณแชร์อิเล็กตรอนคุณก็จะมีแปดตัว ดังนั้นไฮโดรเจนก็ไม่ได้ให้อิเล็กตรอนของมันไปสักทีเดียว คราวนี้ถ้าเรามาดูกรดไฮโดรคลอริก กรดไฮโดรโบรมิก และกรดไฮโดรไอออดิก พวกนี้เป็นกรดแก่ใช่ไหมคะ เมื่อไฮโดรเจนมีพันธะกับธาตุเหล่านี้ ซึ่งก็หมายความว่ามันแตกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในน้ำ แต่เมื่อไฮโดรเจนมีพันธะกับฟลูออรีน มันก็ไม่ได้แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหตุผลก็เพราะว่าฟลูออรีนมีความเป็น negativity สูงมาก ดังนั้นถ้าเราเปรียบเทียบพันธะระหว่างไฮโดรเจนกับฟลูออรีน หรือก็คือกรดไฮโดรฟลูออริกกับไฮโดรเจนคลอไรด์ พันธะนี้แข็งแรงมากกว่านะคะ เราสามารถวัดได้ว่ามันแข็งแรงกว่าแค่ไหน โดยวัดพลังงานของพันธะนะคะ พันธะนี้แข็งแรงกว่า ส่วนกรดไฮโดรโบรมิกก็ยิ่งอ่อนกว่าไฮโดรโบรมิกนะคะ พันธะนี้ก็อ่อนกว่ากรดไฮโดรคลอริก ดังนั้นพันธะเหล่านี้ก็โดนทำลายได้ง่าย เมื่อเราใส่กรดเหล่านี้ลงไปในน้ำ โมเลกุลน้ำมีคู่อิเล็กตรอนลอยๆอยู่รอบๆ และโมเลกุลเหล่านี้ก็จะเอาอิเล็กตรอนออกมา ดังนั้นก็จะมีลบเล็กๆตรงนี้นะคะ ดังนั้นเวลากรดเหล่านี้อยู่ในน้ำ มันก็จะละลายน้ำได้ดี แต่ในกรณีนี้อิเล็กตรอนมันจะไม่ค่อยจะยอมไปนะคะ แม้ว่าออกซิเจนจะมี electronegativity สูง แต่ฟลูออรีนก็สูงเช่นกัน ดังนั้นอิเล็กตรอนก็ชอบที่จะอยู่กับทั้งสองตัว ดังนั้นเวลากรดนี้อยู่ในน้ำมันก็เลยไม่ได้แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่กรดไฮโดรฟลูออริกเป็นกรดอ่อน ในขณะที่กรดฮาโลเจนอื่นๆเป็นกรดแก่นะคะ ดังนั้นการพิจารณาว่าอะไรจะเป็นกรดอ่อนหรือกรดแก่ เราจะดูจากแค่ตารางธาตุไม่ได้ เอาละค่ะ คราวนี้เราลองมาหาค่า pH จากสารละลายของเรากันบ้าง สมมติว่าเรามีกรดไฮโดรฟลูออริกความเข้มข้น หนึ่งจุดห้า โมลาร์ ซึ่งจากหน่วยโมลาร์เราก็จะรู้ว่าสารละลายของเรานั้นจะต้องอยู่ในสารละลายแน่นอน ในกรณีนี้ก็อยู่ในสารละลายน้ำนะคะ ทีนี้เราทราบแล้วว่าในทุกๆปฏิกิริยาเคมีที่สมดุล จะมีค่าคงที่สมดุลนะคะ ซึ่งค่าคงที่สมดุลของกรณีนี้ก็จะเท่ากับ K ห้อยด้วย A ซึ่งมาจากคำว่า acid นะคะ และ เอช เอฟ มาจากกรดไฮโดรฟลูออริก ก็เท่ากับผลคูณความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออน คูณกับความเข้มข้นของฟลูออรีนไอออน หารด้วยความเข้มข้นของไฮโดรเจนฟลูออไรด์หรือกรดไฮโดรฟลูออริก ก็เป็น เอช เอฟ แอล ถ้าเราดูค่าของค่าคงที่นี้ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ก็จะได้ค่าเป็น เจ็ด ซึ่งเป็นค่าคงที่ตรงนี้นะคะ คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบ สี่ ถ้าเรามีกรดไฮโดรฟลูออริกความเข้มข้น หนึ่งจุดห้า โมลาร์ ก็จะหา pH ได้จาก เราต้องหาค่าความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนนะคะ และถ้าเราเอาลบล็อกไปคูณ ก็จะได้ค่า pH ค่ะ เราลองมาหากันดูนะคะ ถ้าเรามีความเข้มข้น หนึ่งจุดห้า โมลาร์ที่ข้างนี้ของปฏิกิริยาใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะมีบางส่วนกลายไปเป็นสารข้างนี้ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่ามี x โมลาร์ที่แตกตัว เรามี x โมลาร์ไปทางขวา ดังนั้นเราจะมี หนึ่งจุดห้า โมลาร์ เมื่อปฏิกิริยาเราสมดุล x ก็จะไปอยู่ข้างนี้นะคะ เมื่อเราอยู่ในสมดุลแล้ว ความเข้มข้นของไฮโดรเจนฟลูออไรด์ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดห้า ลบ x นะคะ แล้วความเข้มข้นของไฮโดรเจนล่ะคะจะเป็นเท่าไหร่ ก็จะเป็น x นะคะ เมื่อมันแตกตัวความเข้มข้นของไฮโดรเจนก็เป็น x และความเข้มข้นของฟลูออรีนก็จะเป็น x เหมือนกัน ถ้าโมเลกุลนี้แตกตัวเราก็จะได้โมเลกุลนี้หนึ่งตัว และโมเลกุลนี้หนึ่งตัวนะคะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นความเข้มข้นที่สมดุลของเราค่ะ ต่อมาเราก็มาคำนวณกันนะคะ ถ้านี่เป็นความเข้มข้นที่สมดุลเราก็จะหาค่า x ได้ เรารู้ว่าค่าคงที่สมดุลมีค่าเป็น เจ็ดคูณสิบ ยกกำลังลบสี่นะคะ และเรารู้ความเข้มข้นของกรดไฮโดรฟลูออริก ลบด้วยความเข้มข้นที่แตกตัวไปนะคะ ก็จะเป็น x ตรงนี้ แล้วเราก็จะได้ไฮโดรเจน x โมลาร์ และฟลูออไรด์ x เช่นกันค่ะ คราวนี้มาลองคำนวณกันนะคะ เราจะเขียนตรงที่ว่างๆตรงนี้ เจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ คูณทั้งสองข้างของสมการด้วย หนึ่งจุดห้า ลบ x คูณด้วย หนึ่งจุดห้า ลบ x นะคะ ก็จะเท่ากับ x คูณด้วย x ก็ได้ x กำลังสองทางขวามือตัว เขียนแบบนี้นะคะ เจ็ดคูณ หนึ่งจุดห้า ก็จะได้ สิบจุดห้า ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สิบจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ ลบเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ คูณ x เท่ากับ x ยกกำลังสอง ซึ่งสมการนี้อาจจะดูซับซ้อน แต่ก็เป็นแค่สมการพหุนามยกกำลังสองนะคะ เราก็เอาแค่ค่าฝั่งนี้ทั้งหมดไปไว้ฝั่งขวา เราก็จะมี coefficient เป็นบวก เราก็จะได้ศูนย์เท่ากับ x กำลังสอง บวก เจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบ สี่ x นะคะ ลบ สิบจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ นะคะ ก็จะเขียนได้เป็นแบบนี้ ก็จะได้ สิบห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ ตอนนี้เราได้สมการพหุนาม ซึ่งเราก็สามารถแก้ไขได้ เราสามารถแก้ได้นะคะ แล้วเราก็จะได้ค่า x ออกมา แต่เราก็สามารถจะประมาณค่าได้เช่นกัน ถ้าเราดูที่สมการนี้ เราก็จะเห็นว่าเทอมนี้มีค่ามากกว่าเทอมนี้มากๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถที่จะ ตัดเทอมนี้ทิ้งไปได้นะคะ ก็จะทำให้สมการง่ายขึ้นถ้าหากว่าเราตัด เทอมทิ้งไป แม้ว่าเราตัดไปแล้วมันก็ยังเป็นสมการพหุนามอยู่ดี แต่มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ เราลองมาคำนวณในกล่องเล็กๆตรงนี้ดู เรามีกล่องเล็กๆตรงนี้ เราก็จะได้ ว่า x กำลังสอง เท่ากับ ลบ แต่ว่าเราจะต้องใส่เครื่องหมายลบอีกก็จะเป็นบวกนะคะ สิบจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ค่ะ x ก็จะเท่ากับ square root ของค่านี้นะคะ ก็จะเป็น เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องคิดเลขนะคะ สิบ กำลัง สิบจุดห้า square root เดี๋ยวจะถอด square root ค่านี้นะคะ ค่า สิบจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ เราก็จะได้ ถอด square root มาเราก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สามสองสี่ นะคะ ถ้าเราประมาณสมการนี้ก็จะหาค่าความเข้มข้นของไฮโดรเจนได้ใช่ไหมคะ ซึ่ง x ตรงนี้ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามสองสี่ นะคะ และถ้าเราต้องการหาค่า pH เราก็แค่เอาลบล็อกมาคูณ ลองมาหากันดูนะคะ ก็จะได้ ล็อกฐาน สิบ เรามีลบข้างหน้าด้วยนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่เก้า ดังนั้น pH ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดสี่เก้า แต่อย่าลืมว่านี่คือค่าประมาณเท่านั้นนะคะ เราไม่ได้แก้สมการออกมาแบบเป๊ะๆ เราลองมาแก้สมการดูว่าที่เราประมาณมานั้นน่ะมันใช้ได้หรือเปล่า จากสมการ quadratic นะคะ หรือสมการพหุนามกำลังสอง เราจะได้ว่า x เท่ากับลบ b ซึ่งในที่นี้ลบ b ก็คือมีค่าเท่ากับ เจ็ด b คือ เจ็ดคูณสิบยกกำลังลบสี่ บวกลบ square root b กำลังสอง ซึ่งก็จะได้เป็น สี่สิบเก้า คูณสิบยกกำลังลบแปด ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้เป็นลบ สี่ a ซึ่ง a ในที่นี้คือหนึ่งนะคะ c ซึ่ง c จะมีค่าเท่ากับลบ สิบจุดห้า คูณสิบยกกำลังลบสี่ นะคะ เราก็จะได้เป็น สี่สิบสอง คูณสิบยกกำลังลบสี่ ทั้งหมดนี้เราก็หารด้วย สอง เอ นะคะ แต่ a ของเราเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็น สอง หารด้วยสอง สังเกตนะคะว่าค่านี้น้อยมากๆอะนะคะ เราจึงสนใจค่ายกกำลังสองตรงนี้มากกว่า สี่สิบเก้า e บวก ลบบวก แปด ก็จะได้เป็น สี่สิบสอง คูณสิบ ยกกำลังลบสี่ นะคะ เราก็จะได้เท่านี้ เราก็จะมีข้อมูลคำตอบของตรงภายใน square root นะคะ แล้วเราก็ถอด square root ออกมา ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้า power ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ x ก็จะเท่ากับลบเจ็ดคูณสิบยกกำลังลบสี่บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์หกสี่แปด แล้วก็หารด้วยสอง ถ้าเราใช้ค่าลบตรงนี้ก็จะเป็นลบ ตรงนี้ก็เป็นลบอยู่แล้ว เราก็จะได้ค่าเป็นลบไปอีกนะคะ เราเลยจะใช้ค่าบวก เพราะเราจะมีความเข้มข้นติดลบไม่ได้ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หก ลบ ตรงนี้เป็นลบนะคะ ตรงนี้เป็นลบ ลองกลับมาดูที่ตัวนี้อีกครั้งนะคะ เอาตัวนี้ลบกับตัวนี้ เราก็จะได้ ลบเจ็ด e สี่ ลบ เท่ากับหารด้วยสองอะนะคะ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามสอง นี่ก็เป็นค่าความเข้มข้นของไฮโดรเจนนะคะ และมันก็เป็นความเข้มข้นของฟลูออรีนไอออนด้วย เราก็หาค่า pH ต่อ ศูนย์จุดศูนย์สามสอง ก็ใกล้เคียงกับค่าที่เราประมาณไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แต่ตอนนี้เราจะได้ค่าจริงเป๊ะๆก็จะเป็นล็อกของค่านี้ ใส่ลบตรงนี้ด้วยก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสี่ ซึ่งเป็นค่า pH ที่ต่ำ ซึ่งเป็นค่าจากกรดของไฮโดรฟลูออริกนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นค่า pH เท่ากับ หนึ่งจุดสี่เก้า ความเข้มข้น หนึ่งจุดห้า โมลาร์ ของ กรด ไฮโดรฟลูออริก ในขณะที่กรดไฮโดรคลอริก หนึ่ง โมลาร์จะมีความเป็นกรดมากกว่า pH เท่ากับ ศูนย์ แม้ว่าเราจะใส่กรดตรงนี้มากกว่า แต่ pH ก็ยังไม่ต่ำเท่ากับกรดไฮโดรคลอริกค่ะ